สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งเนาะค่ะ แจ้งข่าวการจ่ายเงิน การจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะคะเรามาดูรายละเอียดกันเนาะจ้าเนาะว่าเป็นจังใดแน่นะคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะในกรณีว่างงานนี่เพิ่นสิจ่ายแบบใดอันนี้เป็นของประกันสังคมล้วนๆนะคะ เงินประกันสังคมไม่เหมือนเงินของกระทรวงการคลังแตกต่างกันตรง เอามาเบิ่งกันเนาะจ้าว่ามันแตกต่างกันจังใดแน่ 1. มีกฎหมายคุ้มครองทางการเงิน 2. เป็นเงินส่วนรวมผู้ประกันตนทุกคนมีคนดูแล4ฝ่ายนะคะ4ฝ่ายมีใครบ้างนะคะ 1. ภาครัฐคอยตรวจสอบตามกฎหมาย 2. ผู้ประกันตนที่ต้องการได้เงิน 62% 3. นายจ้างคอยตรวจสอบว่าจะใช้เงินส่วนนี้มาลดต้นทุน ของตนอย่างไรนะคะ 4. ผู้ประกันตนที่ไม่ต้องการได้เงิน 62% เพราะยังทำงานอยู่หรือรับเงิน 75% จึงคอยตรวจสอบยอดเงิน 62% ที่จะจ่ายว่าเหมาะสมหรือ มากไป เท่ากับ มีองค์กรลูกจ้างต่างๆมากกว่า500กว่าแห่งคอยจับตาดูนะคะ มีอยู่4ฝ่ายนะจ๊ะเนาะ1ภาครัฐคอยตรวจสอบ2ผู้ประกันตนที่ต้องการได้เงิน 62% 3นายจ้างนะคะคอยตรวจสอบว่าใช้เงินส่วนนี้มาลดต้นทุน นะคะ มาลดต้นทุนของตนอย่างไร 4 ผู้ประกันตนที่ไม่ต้องการได้เงิน 62% เพราะยังทำงานอยู่หรือรับเงิน 75% นะคะอันนี้ก็ค่อยตรวจสอบเบื้องยอดเงิน 62% เนาะจ้ะเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดสิจังใดนะคะต่อไปอันที่3นะคะ อันนี้คือความแตกต่างจากของกระทรวงการคลังนะคะ อันที่3ก็คือกระทรวงนำเงินนี้มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของคนงานไม่ใช่นำมาเพื่อหาเสียงดังนั้นจึงทำทุกอย่างให้ถูกต้องการทำงานทุกอย่างต้องมีกฎเกณฑ์ครบถ้วนจึงจะแจกได้คนมีชื่อประกันตนกับประกันสังคมแล้วไม่ใช่จะได้รับ 62% เสมอไป คนที่ประกันตนตามมาตรา 39 มาตรา 40 ก็ไม่ได้รับแต่ก็ขอมาคนกลุ่มนี้ต้องไปรับเงิน กระทรวงการคลังซึ่งประกันสังคมได้ประสานงานให้แล้วกฎกระทรวงแรงงานให้จ่ายเงินได้วันศุกร์ที่ 17 เมษายน 2563 จนถึงปัจจุบันนะคะอันนี้ปัจจุบันก็คือวันที่ 26 พฤษภาคม 63 นะคะ กินเวลาในการจ่ายเงินให้ผู้ประกันตนได้ 1 เดือนกับ 9 วันนะคะแม่ไก่ก็นำมาแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะคะ ต่อไปเรามาฟังอีกนะคะผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เท่านั้นที่จะได้รับแต่ก็ยังมีเงื่อนไขอีกคือ นะคะม.33 นะคะ 1 ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ไม่ครบ 6 เดือนรับไม่ได้ มี 80,000 กว่าคนนะคะ ประกันสังคมส่งรายชื่อเป็นกรณีพิเศษให้คลัง รับคนละ 5,000 ไปล่วงหน้าแล้วนะคะ 2 ผู้ประกันตนมาตรา 33 ครบแต่ยังทำงานอยู่ก็คือได้รับ 75% ตามกฎหมายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอยู่แล้วจึงไม่มีสิทธิ์รับ 62% นะคะ 3. เงินจะจ่ายต้องดูแล 3 ส่วนคือลูกจ้างขอมา 2. นายจ้างรับรอง 3. รัฐตรวจสอบนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ เงินจึงช้าแต่ได้แน่นอนส่วนนายจ้างที่ไม่มาเซ็นชื่อรับรองลูกจ้างเพราะ เพราะอะไรเรามาฟังกันนะคะ 1. จ่ายเงินลูกจ้างอยู่แล้ว 75% 2. ลูกจ้างไม่ได้หยุดงานจริง 3. ไม่รู้เรื่องว่าต้องมารับรองลูกจ้าง 4. ลูกจ้างยื่นขอสิทธิ์ซ้ำลงเลขที่บัญชีผิด เลขที่ประชาชนผิดนะคะหลายๆอย่างเงื่อนไขเนาะจ้ะเนาะว่านี่รายละเอียดว่าการจ่าย ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของประกันสังคมล้วนๆเนาะจ้ะเนาะแม่ไก่ก็เลยเอาอัน เนื้อหาข่าวนี้มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับประกันสังคมผู้ใดประกันตนนะจ๊ะว่ารายละเอียดเป็นจังใดแน่นะคะอันนี้ก็ ขอบพระคุณสำนักงานประกันสังคมเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดสงสัย หรือว่าเป็นจังใดนะคะสอบถามรายละเอียดโดยตรงเลยนะคะที่ประกันสังคมที่เราจ่ายเนาะจ้ะเนาะสำนักงานประกันสังคมถ้าผู้ใดต้องการอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์หรือ ไปถามโดยตนเองเลยค่ะจะได้หูชัดเจนแม่ไก่ว่านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ